อ่ะครับผมมาถึงขั้นตอนไล่น้ำมันแล้ว ก็ประมาณนี้ ไขน็อตสองตัวนี้ เนาะ ปึ๊บ ก็ถ้ากลัวแบตมันหมดก็นั่งโยกก่อน โยกไปอันนี้ของผมโยกไปพักละ น้ำมันมาแล้วเนี่ย เราก็สังเกตให้มันมันออกไม่มีฟองเฟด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 นะอ่าพอเริ่มออกเนี้ยเราก็เริ่มตึงไปหน่อย แล้วก็มาไล่อันนี้ อ่าน้ำมันไม่มีแฟตละ แต่หัวฉีดนี้ผมยังไขไม่แน่นนะ ก็ อันนี้ก็ตึงไว้ก่อน ก็สตาร์ทไล่แบตไม่ค่อยดีจอดนาน แบตถึงจะไม่พอด้วย แล้วเราก็มาเปิดนี้ดู อ่ะไม่แฟตละ แสดงว่าไม่มีอากาศละในปั๊ม แล้วตอนนี้ก็สตาร์ทไล่เอาให้น้ำมันขึ้นหัวฉีด พอน้ำมันเริ่มขึ้นหัวฉีดก็ไล่ปิดทีละหัว ได้จะไหม อ่ะเดี๋ยวเพิ่มแบตก่อน <laughs> ค่อยมาคุยกันใหม่ ครับผมขอบคุณครับอ่ะอันนี้ไฟมาแล้วพ่วงแล้วแบตไม่ค่อยดีจอดนานจัด อันนี้ อันนี้ไม่ได้ปิดสูบ ก็ สตาร์ทคลายนี้ก่อน ก็สตาร์ทให้น้ำมันมันเริ่มมาอันนี้มันเริ่มมา อ่ะแล้วก็ไล่ปิดแล้วตอนเนี้ย อันนี้จะได้โชกกันละ น้ำมันมาแล้วอ่ะ อ่ะ โยกอยู่น้ำมันยังไม่ดีพอ
ประมาณนี้หกแปดเช็คลูกปั๊มหกพันหก โอเคขอบคุณครับ